สวนยิ้มแย้ม สวนยิ้มแย้มมุกดาหารนะคะ เปิดแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋ามานะคะ มาเที่ยวนะคะ สวนยิ้มแย้ม ที่มุกดาหาร
ค่ะอย่าลืมมาเที่ยวเด้อจ้าเด้อที่สวนยิ้มแย้มมุกดาหารจ้าเจฟ้าจะเอาวิวสวยๆมาฝากมาตอนให้กับพี่ป้านาอาทุกคู่ทุกคนนะคะเนาะ แต่ละจุดนะคะน่าถ่ายรูปน่าถ่ายคลิปน่าถ่ายวิดีโอเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่นี่นะคะเจฟ้ายืนอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ถ่ายมุมสูงยังไม่ได้เดินบันไดลงไปนะคะ ของเขาก็คือมันจะได้เปรียบตรงนี้แหละค่ะ ก็คือเราสามารถถ่ายรูปนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เดินบันไดลงมาด้านล่างได้นะคะ วิวก็เลยสวยนะคะ ที่สวนยิ้มแย้มมุกดาหารอยู่บ้านดานค่ำเด้อจ้าเด้อห่างจากในเมืองบอกกี่กิโลเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากจะมาท่องเที่ยว อยากจะมาชมวิวที่สวยงามมองเบิงภูเขา หรือว่าอยากจะได้นะคะ แต่ละวิวแต่ละวิวนะคะ ชอบถ่ายรูปแบบนี้มาเลยค่ะ มาบอกว่าจะมาโซนที่อ่าชมดอกไม้ว่าจังสี่นะคะ เพราะว่ามันจะมีอยู่สองจุดนะคะ
สวนน้ำมุกดาหารนะคะเนาะ เพิ่นเปิดให้เขาชมในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ผู้ใหญ่สี่สิบบาท เด็กน้อยยี่สิบบาทนะคะ ราคากับพ่อฟังนะคะเนาะเจฟ้าสรรหามาเรามาเด้อเด้อจ้า มาแล้วนะคะ มาเอาวิวสวยๆแต่ว่าชอบตรงนี้ก็คือโทนเป็นสีสีม่วงนะคะ จะชอบมากเลยโทนสีม่วง เป็นคนอะไรที่แบบว่าชอบสีม่วงๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเก็บอีกหนึ่งวิว
มุมนี้ก็สวยนะคะ พี่น้องจ๋ามุมผีเสื้อนะคะ คือเราตั้งกล้องถ่ายนะคะตั้งกล้องถ่ายคลิปถ่ายรูปนี่นะคะ จะได้บ่เต็มจอนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้นะคะ ตั้งกล้องถ่ายเองนะคะเนาะฉากแต่ละฉากนะคะ มุมแต่ละมุมบางทีก็อาจจะได้ไม่เต็มที่ถ้าหากว่าถ่ายถ่ายด้วยตัวตัวเองนะคะ แต่ถ้าถ่ายไม่มีรูปเจฟ้าแบบนี้ก็จะได้เต็มจอหน่อยนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ